กินหนมไหม
เอมีสวัสดีค่ะ กินไหมขนมน่ะ กินบ่
มีมีหนู
กิน นี่กินนม
เดี๋ยวแม่ทำให้
กำลังจะทำขนมอยู่ รอแป๊บนึงได้ไหม รอได้ไหม ทำแพนเค้กนั่งถ่ายนั่งถ่ายไว้ แพนเค้ก
ของใคร
ผมไปบิน หิวไหม
จีจีจี
หิวไหม
จีจี
แพนเค้ก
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 แพน
พูดก่อน
แพน เค้ก
เอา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 
นั่งรอนั่งรอ
นั่งถ่ายปันจะข้าวไปไว้หิวป่ะนี่ หิวไหม
คะ
หิวไหม เอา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  อืม รอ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 ก่อน หิวอยู่บ่ลูก อยากขนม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  กินนมไหมกินนมนมนม
หิว
หิว หิวหมดแล้วรอแป๊บนึง
แพนเค้ก จะกินเหรอคะ หิวไหม
หิว
โอ้ยขอบคุณค่ะก่อน
จ้า
โอเคเดี๋ยวแม่ทำให้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนู่นนู่นนู่น
เดี๋ยวแม่ทำให้
นี่เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวรอเครื่องร้อน
รอเด้อรอเด้อนี่รอเครื่องร้อนก็แป๊บนึงเด้อ โอเคจะบ่
หิว
เฮ้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ
หิว
อีหยังนั่นแคบหมู แคบหมูขอบขอบคุณแคบหมูจากพี่ เอฟ ซี ก่อนเร็ว ขอบคุณแคบหมูจาก พี พี เอฟ ซี จากเพชรบูรณ์จ้าเพชรบูรณ์จ้า ร้านซีมอนแคบหมูพาเพลินครับทุกคน จาก เอฟ ซี ลมสักเพชรบูรณ์ แล้วว่าให้แม่นุ่นพ่อเวียดครับ น้องเพลงพิณครับขอบคุณจ้าแล้วหรือยัง ขอบคุณจ้าก่อนขอบคุณจ้าก่อน จ้าก่อนจ้า ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า อืม แคบหมูจะไปกินกับก๋วยจับ แต่ตอนนี้
อะไรพูดอยากแกะ
แกะเลยนะ
กินขนมไหม
กินไหม
แม่ทำขนมให้
อ่าเดี๋ยวพอสิแกะให้ป่ะ วายกินตอนใหญ่เลยกินตอนใหญ่วาย วาย วายแตกหมดแล้วเดี๋ยวพ่อแกะให้แป๊บนึง
เดี๋ยวที่แต่เลย
ไอ้แคบหมู มาแล้วจ้าแซ่บปะ โอ้ยเหียนได้บ่เนาะนั่นวะ พี่เขียวเหียนบ่นะ อ๋ออ๋ออ๋อแซ่บปะ อร่อยไหม
ใจ
อร่อยขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณขอบคุณแคบหมูเอ่อ ร้านซีมอนแคบหมูพาเพลินก่อนค่ะ
ซีมอน
ซีมอน
ซี
เห้
มอน แคบ
ไ
หมู ขอบคุณค่ะ
จ้า
จ้าขอบคุณหลายๆได้จ้าเด้อสำหรับแคบหมูแซ่บๆเดี๋ยวจะมาพบเบียกันมันสิ กินใส่กับก๋วยจับครับ
เอา
อ๋อ
จ้า
นั่งนั่งกินดีๆลูกนั่งดีๆติดคอพี่พิม
นั่งกิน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 รอขนมก่อน กินไปเสียบ
โอเคอืม สิว่าไปกินอีกแบบว่าจะ
พูด เสียงกัด เสียงกัดเสียบบัว เสียบอยู่บ่ไม่ใหญ่ โอ้ย พูด
ค่อยๆกินมันจะติดคอกินน้ำด้วย
กินน้ำไหม กินน้ำน้ำน้ำเด้อมันสิแค้น
ดูน้ำด้วยดูน้ำด้วย
อืม
อืมเก่งมาก
อืม
อืมแม่ไปทำงานสามวันนะ เป็นเด็กดีนะ แม่แม่จะไปทำงาน
ดีไหม เอา
ไปหาตังค์ไง
อยู่กับย่าไหม
หนูก็อยู่กับย่ารอ ใช่ไหม แม่ไปหาตังค์
อืม
หาตังค์มาซื้อหนมให้หนูไง เอออยู่กับย่าโอเค อยู่ไหม โอเค อืม